นี่ครับ ทุเรียนที่นี่ สวยมากครับเกรด เอ บี ถามให้แล้วครับราคา เอ บี ซี สองร้อยบาท ทางเจ้าของซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่พอใจครับในราคานี้ วันนี้เป็นวันตัดทุเรียนครับ ตัดครั้งแรกวันแรกของสวนครับ ทีมตัดก็ลูกเล็กเด็กแดงก็มีครับ นี่ครับ นี่แหละครับมากันเป็นครอบครัว ส่วนที่ว่างเว้นในการตัดก็นั่งพักกันอยู่ใต้ต้นทุเรียนครับ เนี่ยใต้ต้นทุเรียนครับ นี่คือทุเรียนครับ จะเห็นว่าทุเรียนที่นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ต้นไม่สูงครับเป็นต้นเตี้ยเขาทำยังไงให้ได้ต้นไม่สูงต้นเตี้ย เห็นไหมครับเรียกว่า เก็บลูก ตัดลูกทุเรียนไม่ยากเลยครับ นี่ครับเห็นไหมทรงต้นครับ นี่ครับ ผมลุงพรเกษตรก้าวไกลครับก็เพิ่งมาถึงครับที่ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดตราดครับอำเภอเมืองนะครับ ตำบลอ่าวใหญ่ ตรงนี้ก็เรียกว่าอ่าวใหญ่หรือวังน้ำขาวครับ อ่าวใหญ่ อ่าวใหญ่เอ่ออบตอบตอ่าวใหญ่ นี่ครับสวนเขาสวยมากครับที่ผมไปมาทั่วประเทศเนี่ยต้องยอมรับว่าสวนเนี้ยสวยมากๆนี่ครับ นี่นะครับ ต้นเขาไม่ไม่สูงชอบที่ต้นไม่สูงทรงต้นสวยพุ่ม แผ่สวยมาก ทำให้มันต้นเตี้ยนี่ขนาดอายุ เมื่อกี้สอบถามจากเจ้าของซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ อายุทุเรียนสิบปีแล้วครับ เอาละครับเดี๋ยวสักพักสักครู่เนี่ย ผมก็ จะคุยกับทางเจ้าของสวนตรงนี้ครับบอกไว้ก่อนว่าเจ้าของสวนเนี่ยเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของลุงยิดครับซึ่งเคยนำเสนอ อยู่แล้วนะครับท่านที่ติดตาม ลุงยิดมีลูกชายสองคนครับ ทำสวนทุเรียนทั้งสองคนเลยครับ ผมเจอแวบนึงแล้วครับเมื่อกี้ ไม่รู้เดินไปไหนแล้วครับเอาละแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ